ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ นะเพื่อนๆมาตามต่อนอนเพื่อนนะงวดที่ผ่านมาใช่ว่า ชุดเดียวผมจับชุดเดียว สามตัวบนผมจับเจ็ดหนึ่งเจ็ดนั่นเพื่อนนะ มาออกแปดเก้าแปด จับเจ็ดหนึ่งเจ็ดไปออกแปดเก้าแปดนั่นเพื่อนนะ ผมว่าเลขต้อง เลขต้องหาบต้อง นี่เลยงวดที่ผ่านมาก็ถูกต้อง ก็ถูกแต่เราจับเลขไม่ถูกนั่นเพื่อนนะ <coughs> ไอ เราจับเลขเด่นใส่ไม่ถูก แต้มร้อยหน่วยก็จับ จับได้สองตัวแต่ก็ตัดออกตัวหนึ่งก็ไปเอาแต้มไปเอาแต้มสี่ แต้มร้อยหน่วยผมเหลือสองแต้ม ก็เอาสูตรหนึ่งมาตัด ก็จับไม่เข้า ถึงไปเอาก็ไม่นี่ว่าหลักร้อยเราไม่เข้านั้นเพื่อนนะหลักร้อยเรา หลักร้อยเราผิด แต่สูตรหลักหน่วยเราก็เข้า อย่างนี้เราเราก็ไม่แน่เราก็ต้องจับตามถ้าหลักว่าหลักร้อยมันไม่ผิดเราก็เอาเอาหลักร้อยเอาหลักหน่วยจับตามแต้มด้วยนั้นเพื่อนนะ บางทีหลักร้อยไม่เข้าก็มี ถึงว่าเป็นบทเรียนนั้นเพื่อนนะเป็นบทเรียนสอนเรามาอีกงวดหนึ่ง เราได้แต้ม ร้อยหน่วยแล้ว ผมได้แต้มร้อยหน่วยสองแต้มผมไปตัดออก ศูนย์หนึ่ง ว่ามันมัน ดับแต้มหก ผมเอาแต้มสี่แต้มเดียว มาแต้มหกแต้มร้อยหน่วยงวดที่ผ่านมา อ่ะ ตามต่อเพื่อน ก็เข้าหลายสูตร คลิปเกือบเกือบสุดท้ายเกือบสุดท้ายแล้วมั้ง เด่นร้อย เด่นร้อยหน่วยของเราเข้า เลขแปด แต่เราก็ ไปเอาอีกตัวหนึ่งนั้นเพื่อนนะเราก็ไปเอาตัว เราไปเอาเจ็ด มันมาแปด ร้อยหน่วย แล้วก็สูตร ข้อมูลสิบหน่วยของเราผิดสูตรหนึ่งนั้นเพื่อนนะ ผิดสูตรหนึ่ง เดี๋ยวดูแนวทางบางทีอาจจะเพิ่มตัวหนึ่งนั้นเพื่อนนะ อาจจะเพิ่มตัวหนึ่ง อ่ะ ก่อนเขาดูแนวทางของเราเพื่อนค่อยว่ากันใหม่ ค่อยว่ากันใหม่เมื่อมันไปแล้วมันเอาไม่ได้แล้ว เราก็ทำเต็มที่ อ่ะก่อนเขาดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนกับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาดูครบล่างเรานั้นเพื่อนนะ ผมให้ครบล่างเป็นเพื่อนไปก่อน งวดนี้ งวดนี้ออกวัน ออกวันอาทิตย์นั่นเพื่อนนะ วันอาทิตย์ที่สิบหก ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง วันอาทิตย์ที่สิบหก ครบล่างเราเข้านั่นเพื่อนนะ ครบล่างเราเข้า ดู เดี๋ยวผมไม่ดูครบล่างก่อนนั่นเพื่อน ครบล่างเราเข้า ดูสุดท้ายนี่เลยเพื่อนไม่ต้องไปดู ย้อนลงย้อนหลังแล้ว เอาแค่มองเห็นพอ งวดที่สามสิบห้าเข้างวดนี้งวดที่สามสิบหก งวดที่ผ่านมา ออก แปดเจ็ด แปดเจ็ด เข้าทั้งสอง ที่ผมจับให้จับตัวกลับให้เพื่อนไป ตัวที่เข้า สองพี่น้องเลย อ่ะมางวดนี้ สามห้า หก แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง อ่ะผมจับ ชุดสองตัวล่างให้เพื่อนไป ดูนั่นเพื่อนนะ จับตามตามตัวเลขนี่แหละเพื่อน <coughs> เพื่อนชอบชุดไหน งวดที่ผ่านมาเป็นกลับตัวนั้นเพื่อนนะเป็นกลับ เป็นชุดกลับเห็นไหม งวดที่ผ่านมาที่ผมจับเพื่อนๆไปมาตัวกลับ เอาของจริงเสร็จเลยนั้นเพื่อนนะแต้มชุดใหญ่นั้นเพื่อนนี่ แต้มชุดใหญ่เข้า มาตัวกลับ มาตัวกลับมา มาแปดเจ็ด มาตัวกลับชุดนี้ แต้มแล้วเข้าแปดเจ็ดแต้มห้าผมเอาแต้มแปด ไอสูตรชนมันผิด แต้มแต้มเข้าชุดใหญ่ แต่มันหลายตัว <coughs> งวดนี้ แต้มงวดที่ผ่านมาได้กี่ตัวสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัว ดูงวดนี้ได้กี่ตัวเพื่อน ได้เท่าเดิมไหม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้เท่าเดิม มันหลายตัวแต่เข้าเพื่อน หลายตัวแต่เข้า ถ้าวงตามแต้มนั้นเพื่อนนะ ถ้าวงตามแต้ม มันจะวงตามแต้มนั้นเพื่อนนะ แต้มแปดมี ตัวนี้ถ้าเลขประจำวันไม่มีนั้นเพื่อนนะ สามหกเนี่ยไม่มี แต่ ผมจะเอาไว้ก่อน เพื่อนก็ดูนะถ้าเลขประจำวัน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 อาทิตย์จะไม่มีสามหกนั้นเพื่อนนะ ผมดูแล้วก่อนจะถ่ายให้เพื่อนดูนะ ตัวนี้ตัวนี้มีไหม แต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งมันแต้มไม่ชนนั้นเพื่อนนะ ชนไหมชนดิ แต้มสุดอีกสุดหนึ่ง ไปไหน ชนเพื่อน ชน แต้มชนแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งชน วงตามแต้มนั้นเพื่อนนะ แต้มสองไม่มี ชุดใหญ่ไม่มีแต้มสองแต้มสามมี แต้มสี่มี แต้มห้ามีแต้มห้าไม่ชนดินสอติ๊กนี่คือไม่ชนนะเพื่อน ไม่ชนแต้มห้าแต่ก็เป็นเลขเด่น แต้มสองไม่มี เอา เป็นนั้นว่าผมวงไปแค่สี่ตัวไปก่อนนั้นเพื่อนนะ ผมจะวงไปแค่สี่ตัวไปก่อนนั้นเพื่อนนะ สี่ที่ไหน ผมนับนับเลขไม่ถึงไม่ถึงห้านั้นเพื่อนนะ นับเลขไม่ถึงห้า สอง สี่ห้า ห้าชุดนั้นเพื่อนนะห้าชุด ผมวงไปห้าชุดก่อนนั้นเพื่อนนะเพื่อนชอบชุดไหนก็นี่ แต่ผมว่ามันมันเป็นเลขเด่นแล้วมันน่าจะเป็นไปได้อยู่ชุดนี้ สี่ชุดห้าชุดนี้ น่าจะเด่นกว่า สี่ชุดนี้เด่นกว่าทุกชุดนั่นเพื่อนนะ ผมจะไม่ทำชุดเดียวนั่นเพื่อนนะงวดนี้ ตามเลขเด่น ตามเลขเด่นเพื่อนๆเพราะว่าผมดูหลักสิบแล้ว ดูหลักสิบแล้ว ผมดูหลักสิบแล้วก่อนจะถ่ายให้เพื่อนไป แล้วก็แต้มสองสูตรชน ที่ดินสอติก แต้มที่เข้านั้นเพื่อนนะไม่แต้มไม่ใช่ว่าผิดแล้วเอามานี่ใหม่นะแต้มที่ยังไม่หลุดนั้นเพื่อนนะ สูตรใหญ่ตัวสีแดงนี่ยังไม่หลุด หลุดหนึ่งงวดตั้งแต่ปีไหนไม่รู้หลาย ตั้งแต่อยู่อยู่หน้าหน้ากระดาษ เอ สี่ อยู่หน้าแรกจนมาหน้าสองมาหน้าสอง หลุดหนึ่งงวดตัวส่วนนั้นเพื่อนนะ อันนี้เขายังไม่หลุดตั้งแต่นี้มาเขาหลุดหนึ่งงวด ที่หลุดแล้วผมเติมผมเติมแล้ว ที่หลุดอ่ะผมมาเติมอีกตัวหนึ่งให้มันครบมันถึงตัวส่วนถึงเยอะ ตัวส่วนถึงเยอะแต้มมันเข้าทุกงวด ถ้าสูตรครบล่างเราเข้าต่อนั้นเพื่อนนะ หลักสิบผมดูแล้ว เท่ากับว่าเพื่อนยังไม่เห็นหลักสิบแต่ผมผมก็มาวงให้เพื่อนไปแล้ว หลักสิบที่เข้านั้นเพื่อนนะที่ว่าสองสูตรส่วนมันมันเข้าสูตรเดียว สองสูตรส่วนที่เวลาคลิปสุดท้ายของผมอันนี้ผมคลิปแรกผมมาบอกเพื่อนไปเลย ตัวชนหลักสิบได้ตามนี้ อืม ถ้าพูดถึงแล้วเลขล่าง คลิปเดียวนี่ก็พูดถึงแล้วน่าจะจบได้ เพราะว่าผมดูก่อนจะถ่ายทำให้เพื่อนดู อ่ะ สองตัวล่างผมเด่นตามแต้มนั้นเพื่อนนะ เด่นตามแต้มเด่นตาม เลขเด่นหลักสิบ ได้ห้าชุด ได้ห้าชุดก่อนนั้นเพื่อนนะ ได้ห้าชุดก่อน เพื่อจะได้เพิ่มเติมอีกเป็นหกชุด เจ็ดชุด เท่ากับว่าคลิปแรก เราก็ให้ไป ห้าชุด จากหมดทุกชุดนี่เพื่อนชอบชุดไหนเอาไปแต่ตามลำตามเลขเด่นแล้วผมว่าน่าจะเป็นห้าชุดนี้ เราเพื่อนมีตัดตัวไหนก็ตัดเอา <coughs> อ่ะ ว่า งวดนี้ สามตัวบน ผมดูด้วยแต้มร้อยร้อยสิบร้อยหน่วยแล้ว ผมตัดแล้วตัดสามตัดตัดจากสามตัวแล้ว ชุดเดียวแบบงวดที่ผ่านมา ไม่ได้ ได้สองชุดสามตัวบนงวดนี้ได้สองชุด แต้มร้อยหน่วยจับเหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะแต้มร้อยหน่วยจับเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็มีรองชุดหนึ่ง ก็ลองดูเพื่อนผมก็ทำตามสูตรของผม อ่ะเลขล่างเลขล่างในห้าชุดก่อนนั้นเพื่อนนะ เพื่อนชอบชุดไหนก็เอาไปแต่ผมผมดูหลักสิบแล้วน่าจะเป็นตัวนี้ สี่ชุดห้าชุดนี้ อ่ะ เพื่อนไปดูอีกทีหนึ่งอันนี้คลิปแรกนั้นเพื่อนนะคลิปแรกในห้าชุดก่อน ถ้าเกิดว่า มันมีเกินไปนี้ไปก็ค่อยว่ากันไว้อีกทีหนึ่งเพื่อนอ่ะขอบคุณเพื่อนทุกคนครับสวัสดีครับ